สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถ เพิ่งซ้อมเต้นเสร็จครับ สวัสดีทุกคนเอารถซ้อมพี่แฟรงค์ซ้อมมูเตลูเนี่ย เราจะได้เต้นให้ได้ครับ Final Stage เราจะทำให้เต็มที่ที่สุด ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุด เอารถตรวจ PCR ครับรอผลออกแล้วค่อย ไปซ้อมครับ กับเพื่อนๆ ผลน่าจะออกพรุ่งนี้ครับ จะได้ เป็นไทยจะได้แบบคลีนสักที ก็เลยซ้อมครับคนเดียว เก็บท่าจากคลิปเอ้ยจากคลิปวะจากคลิปครับ แล้วก็เต้นให้ได้ วันนี้รถซ้อมเพลงมูเตลูแล้วก็เพลงธีมครับ รอดูเลยวันจริงจะเป็นยังไง ครับแต่อรถก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ พี่แฟงเอารถจะทำเอารถจะเต้นให้ได้เลยพี่รอดูเลยนะ อ๋อ <laughs> อย่าเผลอเต้นโอเคครับไม่เต้นไม่เต้นเอารถนั่งพักแล้วครับเอารถเปิดห้องซ้อมไว้3 ชั่วโมง ก็ เต้น เต้นอยู่คนเดียว3 ชั่วโมงตอนนี้เหลือเวลาอีก20 นาทีเอารถซ้อมถึง2 ทุ่มครับ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วรถรู้สึกเหนื่อยก็เลย เป็นต่อวันดีก็เลยมานั่งพักไลฟ์กับทุกคนครับ มูเตลูต้องปังบอกเลยฝากเชียร์ทีมมูเตลูด้วยครับ เอารถหายหน้าหายตาไปหลายวันก็ จริงๆเอารถก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเอารถก็ซ้อมร้องเพลงอยู่ที่ห้องแล้วก็ นั่งอ่านหนังสือแล้วก็แบบได้ผ่อนคลายคือเอารถใช้ชีวิตแบบ ได้พักขอพักสัก 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารถก่อนหน้านี้เราก็อ่านหนังสือสอบวันที่25แล้วก็สอบเพิ่งเสร็จเอารถก็เลยอยากจะ หายตัวไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะแบบว่าอยู่กับตัวเองใช่ครับ โอ้ยไม่ spoil ไม่ spoil ครับรอดูเลยครับ ขอบคุณครับมูเตลูปังมากใช่รอดูครับโอ้ไม่ spoil โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> อรรถเห็นเทรนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับก็เห็นเทรนทวิตแล้วนะครับคุณกันพล ก็เห็นแล้วติดอันดับ3แล้วแบบ เฮ้ย มันแบบ สุดยอดอะทุกคนแบบปั่นเทรนกันเก่งมากแบบทุกคน support ดีมากขอบคุณมากครับเห็นแล้วแบบใจชื้นมากเลยครับ หายไปอยู่กับพี่อูเหรอ <laughs> พี่อูเขา ซ้อมครับแล้วแบบเหนื่อยก็เลยแบบนอนใกล้ๆเพราะว่าห้องพี่เขาไกล ใช่ก็เลยแบบนอนด้วยกัน 2-3 คืนไม่กี่คืนนี้ครับ ยายน้องจะไปเชียร์บอลแล้วนะได้ไปเชียร์เลยดูบอลแล้วสนุกมากจริงๆมูเตลูใช่บอกเลย เป็นต่อมาไลฟ์ด้วยกันเปล่า เอาพวงกุญแจ ออกจากหูโอน20อะไรคือพวงกุญแจออกจากหู เปาเป่ยแปลว่าอะไรอ่ะทุกคน <laughs> แล้วพี่อู๋ไม่อยู่ด้วย ดูบอลไทยอินโดใช่ช่วงนี้บอลไทยแบบว่าเตะก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับแบบฟอร์มกำลังดีเลยช่วงนี้ spoil อะไรพี่แฟงไม่ได้ spoil เลย โอ้ นั้นทำโอเค โอเค เป๋าเป่ยเป๋าเป่ยแปลว่าที่รักไหม ใช่ไหมไม่รู้ เป๋าเป่ยแปลว่าอะไรอ่ะ พี่อู๋บอกว่าตะภาพ งงเต่าตะภาพอะไรสักอย่าง เป๋าเป่ย อ๋อ ยังไม่กลับห้องโอเค เฮ้ยไทย 1-0 แล้วเหรอ เป๋าเป่ยที่รัก <laughs> เป็นต่อแกงอ่ะตะภาพน้ำ มาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆนะครับได้ครับ แปลว่าตะภาพน้ำโอเค ป๋อเป่ยแปลว่าตะภาพน้ำเป็นต่อโอเคป๋อเป่ยป๋อเป่ย พี่อูเหรอครับพี่อูเขาไปทำธุระของเขาครับรถก็ ขอมาซ้อมใช่ ตะภาพน้ำบวกหนึ่งได้พี่แฟรงค์ ซ้อมเต้นคนเดียวเงาเงา คือจริงๆเอารถใช้เวลาหลายวันมาก คือเอารถอะเขาเรียกว่าอะไรอะเอารถอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมเอารถซ้อมเต้นในโรงพยาบาลด้วย แล้วแบบ จนค่าเลือดมันอักเสบอะหมอบอกว่าห้ามเต้นห้ามออกกำลังกายในโรงพยาบาล ใช่รถก็เลยแบบไม่ออกกำลังไม่ได้ซ้อมเต้นเลยตั้งแต่รถแบบติดโควิดมาแล้ว พอรถหายรถกลับไปที่ห้อง รถก็ไม่ได้ซ้อมเต้นแต่ว่ารถเขาเรียกอะไรกักตัวอยู่ที่ห้องใช่ไหมครับรถก็เรียนอย่างเดียวเพราะว่าเราต้องสอบทุนต่อ ใช่สอบทุน ก็อ่านหนังสือจนถึงวันที่15ทุกคนแล้ว วันนี้วันที่29แล้วก็4วันเนี่ยรถได้พักอะครับ4วันเต็มๆแต่จริงๆรถก็ซ้อมตั้งแต่วันที่27นะครับ27 28เราซ้อมร้องเพลงแล้วก็เนี่ยครับ29เราพักถ้านับจริงๆก็มีแค่26วันเดียวที่เราได้พักแบบไม่ได้ทำอะไรเลยเราเล่นเกมทั้งวันเลยอะ เฮ้ยจะ 3,000 คนแล้วเร็วมาก <laughs> ก็เลย ก็เอารถอยากทำเอารถอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็น stage สุดท้ายแล้วรถก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ขึ้น stage บนเวทีแบบไหนอีก หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็เลยอยากจะทำให้แบบดีที่สุดอย่างน้อยก็แบบเป็น EP แบบใน LAZiCON นะครับให้ทุกคนได้เห็นว่า ตั้งแต่วันแรกจนถึง Final Stage อะพัฒนาการของรถเปลี่ยนไปขนาดไหนแบบ อยากเห็นแบบอยากให้ทุกคนเห็นถึงความพยายามตรงนี้จริงๆทุกคนใน LAZiCON คือขยันซ้อมมากเลยครับทุกคนเลย ก็แต่ว่าออฟโรดอาจจะ basic แบบสู้คนอื่นไม่ได้ ก็ต้องใช้ความพยายามเข้าสู้ครับต้องใช้ความขยัน รอดูซีรีส์ใช่ครับต้นปีหน้าครับรอดูเลยครับทางช่องวัน31นะครับ รักได้ไหมนายไม่ยิ้มนะครับผม โอ้ยลิ้นพัน อ๋อติดตามไปฝากติดตามนี้ด้วยครับ A Time 26 Official ครับเพราะว่าจะได้ติดตามผลงานของเด็ก A Time 26 ทุกคน ใช่รอดูเลยนะครับก็จะมีโปรโมทซีรีส์เร็วๆนี้แน่นอนครับ รอดูกันด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ A Time 26 Official ไปกด follow กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดีกว่าว่าแบบยอด follow A Time 26 เพิ่มขึ้นไหม ครับก็ support รถไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้แบบเห็นผลงานซีรีส์เรื่องต่อๆไปหรือเปล่า ก็ต้องติดตามรอดูครับทุกคน มี teaser ซีรีส์หรือยังเร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนครับก็ไม่น่าต้องออกมาก่อนแบบต้นปีอยู่แล้ว รถ ต้นปีไม่เกินเดือนที่3รอดู เลย ถ่ายซีรีส์เสร็จยังครับยังไม่เสร็จเลยครับ ถ่ายซีรีส์กับพี่ต้าอู่ละหนึ่งรถเห็นทุกคนแบบ มีคนไปพิมพ์อะไรนะ พี่เอกกี้เขาพิมพ์อะไรนะอยากดูไหมอะไรแบบเขาเรียกอะไรวะอยาก ดูซีรีส์อโรต้าอู่แล้วพี่เอกกี้ก็ไปเมนว่าอยากดูไหมคะ แล้วคนก็แบบว่าไปแบบ ไลค์กันเยอะมากเลย save live ได้มุ้ย ได้ครับเดี๋ยวรถ save live ให้ครับ ครับตอนนี้รถอยู่คนเดียวครับ เพราะว่ารถซ้อมเต้นครับ อยากรู้ว่าในเรื่องพี่รถมีคู่ไหมครับ รอติดตามครับไม่ spoil เลยเราจะไม่หลุด spoil เด็ดขาดรอดูครับ มาดูกันว่ารถจะได้เล่นแบบ character แบบไหนจะแบบถูกใจทุกคนหรือเปล่า กันดั้มสวัสดี สวัสดีครับทุกคน ซีรีส์คู่ ปีใหม่กลับบ้านไหมรถไม่ได้กลับครับปีใหม่ปีนี้รถไม่ได้กลับบ้านเพราะว่า รถ มีทำงานครับเดี๋ยวรถจะกลับ เดี๋ยวหาเวลาว่างก่อนช่วงนี้รถไม่ว่างเลยครับจริงๆ มีคู่แน่เลยเห็นตาอูถามว่ามีฉาก love scene ต้องรอดูนะทุกคนรอติดตามซีรีส์มันต้องดูครับไม่งั้นมันไม่สนุกถูกไหม ได้ครับรอดูเลยครับ Final Stage อีกไม่กี่วันก็ได้เห็นแน่นอนครับ Final Stage ฝากแบบเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทั้ง18คนที่เหลือด้วยนะครับในรายการ Last Icon Icon Popตัว Top Debut ครับทางช่องวัน31และก็ Last Live นะครับ stage สุดท้ายแล้วทุกคนมาเชียร์ให้กำลังใจรักใครชอบใครก็โหวตให้เยอะๆนะทุ่มโหวตไปเลย ซ้อมเหนื่อยมากเลยครับ โอเคครับตอนนี้รถเหลือเวลาอีก7นาทีรถขอตัวก่อนนะครับรถจะไปเก็บท่าแบบก่อนเวลาจะหมดแล้วจะได้ใช้เวลาให้คุ้ม คุณแอนสวัสดีครับคุณแอนสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับก็รถอยากจะฝากก่อนรถไปนะครับฝากโหวตให้กับออฟโรดใน Final Stage นะครับมูเตลูนะครับก็ EP สุดท้ายแล้วแล้วก็เป็น stage ที่ ออฟโรดตั้งใจมากๆจริงๆจริงๆออฟโรดตั้งใจทุก stage แต่ว่า stage นี้รถจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ครับออฟโรดจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ฝากติดตามดูซีรีส์ออฟโรดด้วยนะครับรักได้ไหมนายไม่ยิ้มครับ Our Day ครับผมแล้วก็ ทางช่องวัน31ทั้งคู่เลยแล้วก็ ฝากติดตามเพจ A Time 26 Official นะครับนี่ใน IG นะครับ แล้วก็ในแบบ Twitter ครับอื่นๆ ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน อย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะบ๊ายบาย